กลุ่มสายรุ้งราชบุรี จัดการประกวดโปกโมเดล 2021 รณรงค์วันเอดส์โลก สร้างพื้นที่ให้กับกลุ่มความหลากหลายทางเพศ สนับสนุนข่าวโดย MG ก้องกังวานราชบุรี โชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐานแห่งแรกในจังหวัดราชบุรี พร้อมศูนย์ซ่อมสีและตัวถังครบวงจร ให้คุณได้มากกว่า เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมากลุ่มสายรุ้งราชบุรีได้จัดการประกวดโปกโมเดลราชบุรี 2021 ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันเอดส์โลก และเป็นการสร้างพื้นที่กลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศได้แสดงออก และเป็นการสร้างเครือข่ายการทำงานด้านรณรงค์ระหว่างภาครัฐและเอกชน ซึ่งกลุ่มสายรุ้งราชบุรีได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงาน เช่น สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 5 ราชบุรี สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 5 ราชบุรี โรงพยาบาลบางแพ โรงพยาบาลโพธาราม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี
นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด Safety first
ภาพรวมของงานวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเนอะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะแตกต่างจากทุกๆปีเนอะเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดมันทำให้เราไม่สามารถที่จะจัดงานแบบที่ทำให้ผู้ชมเข้ามาเชียร์กันได้อย่างล้นหลามเหมือนปีก่อนๆนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วสำหรับการจัดงานวันนี้พี่ถือว่า อย่างหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ มันเป็นช่องทางที่ทำให้น้องๆได้มีโอกาสแสดงศักยภาพจริงๆแล้ว เพศอ่ะมันไม่มี เพศ1เพศ2เพศ3อ่ะแต่ว่าทุกคนคือความหลากหลายทางเพศที่อยู่บนโลกใบนี้แล้วก็จริงๆแล้วพี่อยากให้สังคมยอมรับเท่าเทียมและให้สิทธิ์เราเนี่ยเท่าเทียมกันซึ่งณปัจจุบันเนี่ยอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้ที่เราเองอาจจะต้องแบบต่อสู้กันต่อไปเพราะว่าจริงๆแล้วเราต่อสู้กันมาหลายเรื่องแต่ว่าสุดท้ายเลยตอนนี้ที่เราต่อสู้กันและอยากจะฝากกับทุกคนด้วยก็คือเรื่องการ สมรสเท่าเทียมซึ่งมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราเองยังสู้แล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ในสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิที่เราสมควรที่จะได้แต่การยอมรับในสังคมมันดีมากขึ้นมีการยอมรับมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งอยากให้ยอมรับคืออยากให้ยอมรับเราด้วยใจอยากให้ยอมรับเราด้วยความเป็นตัวตนของเรานะครับอย่ามองเราเป็นตัวตลกหรือมองเราเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดในสังคม
สำหรับผู้ที่ชนะเลิศการประกวดโปกโมเดลราชบุรี 2021 ปีนี้ตกเป็นของน้องก๊อตจิ รอเรนคอนซูมูเลอร์ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 น้องแน็กกี้ ปวิศราซิมเจริญ และรองชนะเลิศอันดับที่ 2 น้องวาวาวรสุดา วิชิตอัครวรกุล ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศรวมถึงรางวัลอื่นๆ ก็จะเป็นตัวแทนของกลุ่มสายรุ้งราชบุรี ในการช่วยประชาสัมพันธ์งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับการให้ความรู้ด้านโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือการรณรงค์เรื่องของความเท่าเทียมทางเพศ
ก็รู้สึกว่าศักยภาพของน้องก๊อตจีเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเลยค่ะ ก็เต็มตัวมาอย่างพร้อมมากๆเลยค่ะ เพื่อเวทีมิสโปกโมเดลราชบุรี 2021 แล้ววันนี้น้องก๊อตจีก็ทำได้แล้วค่ะ อยากจะให้พวกเขานะคะ เล็งเห็นถึงกลุ่ม LGBTQ ค่ะ เราไม่ใช่ตัวตลก เราไม่ใช่ตราบาปของสังคม เราล้วนแล้วมีหนึ่งสมองและสองมือเหมือนกันค่ะ เราไม่อยากให้ทุกคนนะคะมาตีตรานะคะว่ากลุ่ม LGBTQ เนี่ย ไม่สามารถมีความสามารถไม่ ครีเอทีฟไม่สร้างสรรค์ให้กับสังคม คุณเปิดใจยอมรับหรือยังคะ 100%ว่ากลุ่ม LGBTQ เนี่ยไม่สามารถทำได้ กลุ่ม LGBTQ นี่แหละค่ะ สามารถทำได้เหมือนกับชายจริงหรือหญิงแท้ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามไฮไลท์การประกวดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการเคาะข่าวสุดสัปดาห์ ในวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคม 2564 นี้ ทางสถานีโทรทัศน์สีท้องถิ่นราชบุรี TBS สนับสนุนข่าวโดย มาราชบุรี นึกถึงนภาราชบุรี โรงแรมใจกลางเมืองราชบุรี สะดวกถูกและดีที่นี่เลยครับ โทรศัพท์ 032 913 266